สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน รุ่งสางพฤหัสบดีที่ สาม กรกฎาคมนะครับ พบกันกับ การอัปเดตสถานการณ์ลมฟ้าอากาศกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมามองภาพใหญ่กันในรอบ เจ็ด วันข้างหน้านะครับ พี่น้องตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมครับ สำหรับสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่เปรียบเสมือนมีเรื่องราวนะฮะสองช่วงสององค์ที่แตกต่างกัน โดยในช่วงแรกองค์แรกก็คือในช่วงครึ่งแรกของสัปดาห์สภาพอากาศจะยังคงดำเนินไปตามครรลองของฤดูมรสุม ที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ แต่ในช่วงที่สอง หรือช่วงปลายสัปดาห์องค์ที่สองเนี่ยครับก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอนนะฮะและมีความผันผวน เพราะจะมีผู้เล่นที่ทรงพลังนะครับจากแดนไกลคือพายุบริเวณใกล้ไต้หวันนะฮะเข้ามามีอิทธิพลต่อทิศทางลมบ้านเรา ซึ่งจะทำให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปจากที่แบบจำลองคาดไว้เสมอนะฮะคาดการไว้ได้เสมอ ไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับ สตาร์ทกันที่ลมมรสุม แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลนะครับพี่น้องหรือกองทัพความชื้นกันก่อนตามสเต็ป ช่วงวันที่ สามถึงหก กรกฎาคมนะครับในช่วงแรกนี้พี่น้องดูทางตอนบนของประเทศไทยก่อนนะครับ จะเห็นนะฮะลมพัดตีกันเห็นไหมครับก็คือร่องมรสุมยังคงทำหน้าที่เป็นแกนหลักในการผลิตฝน พาดผ่านอยู่ทางตอนเหนือของบ้านเราอย่างต่อเนื่องนะครับอีกทั้งมี หย่อมความกดอากาศต่ำนะฮะก็วนเวียนอยู่แถวๆนั้นด้วยนะฮะซึ่งก็จะส่งผลให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง เข้าปกคลุมในทุกพื้นที่นะฮะทางตอนบน ก็ทำให้พื้นที่ภาคเหนือและอีสานนะฮะซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ร่องใกล้หย่อมเนี่ยครับก็มีฝนตกต่อเนื่องได้ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกฝนก็จะอยู่ในลักษณะโอโลกราฟิก หรือฝนที่เกิดจากการปะทะกับแนวเขาหรือภูมิประเทศเป็นหลักครับ ช่วงที่สองนะครับพี่น้องก็คือช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมในช่วงนี้สถานการณ์ก็จะเริ่มซับซ้อนขึ้นนะฮะ ซับซ้อนขึ้นคือในวันที่เจ็ดและแปดเนี่ยพี่น้องจะเห็นลมมรสุมก็จะเอาอ่อนกำลังลงนะครับอ่อนกำลังลงเล็กน้อยแต่จะกลับมาพัดแรงขึ้นอีกครั้งในช่วงเย็นๆช่วงวันที่เก้าเป็นต้นไป สาเหตุก็เพราะว่ากระแสลมจะถูกดึงนะฮะให้พัดเข้าหาพายุที่มีกำลังแรงขึ้นบริเวณเกาะไต้หวันนะครับ ซึ่งต้องบอกกันตามตรงนะครับว่าในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า นี้สภาพอากาศมีโอกาสพลิกผันหรือเปลี่ยนแปลงจากที่เห็นในแบบจำลองได้สูงมากนะครับพี่น้องเพราะทิศทางและความแรงของลมในบ้านเราขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหว ของพายุลูกนั้นนะฮะลูกที่เห็นเนี่ยเป็นสำคัญนะฮะซึ่งเราต้องมาติดตามกันแบบตะวันต่อวันนะฮะ ไม่ทราบว่ามันจะเป็นปรากฏการณ์ฟูจิวาระนะมันจะดูดกับพายุอีกลูกแล้วไปทางญี่ปุ่นเลยหรือมันจะย้อนกลับมา ทางด้านใกล้ๆทะเลจีนใต้หรือเปล่านะฮะซึ่ง มันเป็นแบบนี้เราก็ต้องดูกันนะครับ สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะครับตลอดช่วงวันที่สามถึงเก้ากรกฎาคมแม้ลมมรสุมจะยังคงพัดปกคลุมด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงตลอดช่วงแต่ก็ยังมีข้อจำกัดเจ้าประจำนะครับพี่น้อง ก็คือการแทรกตัวขึ้นมาของลิ่มความกดอากาศสูงเป็นระยะระยะซึ่งจะทำให้ฝนในฝั่งตะวันออกนั้นลดลง แล้วก็จะไปเน้นตกทางด้านฝั่งอันดามันซึ่งเป็นฝั่งรับลมโดยตรงเป็นหลักนั่นแหละครับ แต่ถ้าวันใดลิ่มไม่ขึ้นมาฝั่งตะวันออกก็จะมีโอกาสเกิดฝนแล้วก็ฝนเยอะด้วยมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดนะครับ คราวนี้ภาพถัดไปเราก็มาดูลมระดับบนกันครับ ในบรรยากาศชั้นโทโพสเฟียร์หรือห้าร้อยเฮกโตปาสคาลเนี่ยครับพี่น้องซึ่งปีนี้ลมบนที่เป็นเหมือนพุ่มกับทิศทางของฝนนั้นค่อนข้างจะมี เขาเรียกว่าอะไรครับพี่น้องอารมณ์ศิลปินสูงมากเลยนะครับตั้งแต่ช่วงวันเราก็จะเห็นนะช่วงวันที่สามถึงห้ากรกฎาคมนะครับทางตอนบนของประเทศไทย ลมระดับบนเนี่ยก็จะพัดด้วยกำลังอ่อนโดยทั่วไปอาจจะไม่มีผลนะฮะโดยตรงต่อสภาพอากาศมากนัก ส่วนพื้นที่ภาคใต้ลมบนก็จะพัดเป็นทิศตะวันตกด้วยก็ด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับบางทีก็อ่อนมากนะครับ ช่วงวันที่นะช่วงถัดไปก็คือช่วงวันที่หกถึงเก้ากรกฎาคมสถานการณ์ก็จะเปลี่ยนไปอีกแล้วครับพี่น้อง ลมบนทางตอนบนก็เริ่มพัดแล้วฮะเริ่มพัด เริ่มพัดแรงขึ้นนะฮะคือจะพัดเป็นทิศตะวันตกก็ด้วยกำลังปานกลางแต่ในพื้นที่ภาคใต้ลมบนกลับทิศนะฮะกลับทิศพัดพัดมาจากทางด้านขวาก็คือเป็นตะวันออกซึ่งก็จะทำให้สถานการณ์ฝนในภาคใต้แตกต่างไปจากช่วงครึ่งแรกของสัปดาห์อีกครั้งหนึ่ง และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์นะครับพี่น้องเป็นข้อพิสูจน์ซึ่งถึงสิ่งที่ผมได้ย้ำกับพี่น้องมาตั้งแต่ต้นฤดูฝนแล้วครับว่าปีนี้ลมระดับบนค่อนข้างอ่อนไหวและมีทิศทางการพัดที่แปรปรวนมากนะครับ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาทำให้เราจำเป็นต้องดูสถานการณ์ระยะสั้นนะฮะเป็นหลักนะครับก็คือวันต่อวัน แต่ก็มีพี่น้องหลายท่านก็ขอผมมาเรื่อยนะฮะว่าเอาสิบสี่วันบ้างสองเดือนบ้างเดือนนึงอะไรแบบนี้ <laughs> ผมก็ ผมก็ไม่รู้จะยังไงเพราะทำไปแล้วมันก็เหมือนกับแบบว่ามันก็เปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับเพราะหากลมบนเนี่ยมีกำลังหรือเปลี่ยนทิศขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยครับ สถานการณ์ของฝนก็จะเปลี่ยนไปทันทีนะครับพี่น้องยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดนะก็คือเมื่อวานนี้ครับสองกรกฎาคมเราประเมินกันไว้นะฮะในช่วงดึกๆที่ผมทำคลิปเนี่ยลงสำหรับตอนเช้าอย่างเงี้ยทุกๆวันเนี่ยผมดูแล้วกระแสลมบนมันก็จะอ่อนโดยทั่วไปนะฮะแต่ปรากฏว่าพอถึงช่วงเช้าเนี่ยลมบนก็กลับนะฮะมีกำลังแรงขึ้นในด้านตะวันตกนะฮะบริเวณพื้นที่ภาคกลางก็ส่งผลให้เกิดการพัดประสานเข้ามากับลมล่างทำให้เกิดฝนล้นเขานะฮะ เข้ามาตกในพื้นที่ที่แบบจำลองไม่ได้ให้ฝนเลยนะครับ แล้วผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีฝนนะฮะอย่างจังหวัดราชบุรีและกาญจนบุรีเนี่ยครับก็มาหน้าตาเฉยเห็นไหมครับพี่น้อง โดยหลังจากที่เรามองภาพใหญ่การเคลื่อนไหวของกระแสลมคู่ขนานที่มีอิทธิพลต่อสภาวะอากาศกันไปแล้วนะครับทีนี้เราก็มาซูมอินเข้ามาดูรายละเอียดของสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน รอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้ากันบ้างครับ ก็ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้านะครับพี่น้อง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะสามกรกฎาคมไปจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ สี่ กรกฎาคม พี่น้องมองแนวลมก็หลักๆก็เหมือนเดิมนะครับสีแดงก็เป็นลมมรสุมสีเหลืองก็ลมระดับบนนะครับ พื้นที่ภาคเหนือนะฮะก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้ร่องมรสุมโดยเฉพาะทางตอนบนของภาคนะฮะก็จะมีฝนตกต่อเนื่องในวันนี้ต่อไปครับ พื้นที่ภาคอีสานพื้นที่ที่อยู่ใกล้ร่องแล้วก็มีใกล้หย่อมด้วย ใกล้หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้นะชายฝั่งเวียดนามฝนก็จะไปเน้นตกทางด้านบริเวณภาคอีสานตอนบนและด้านตะวันออกหรือคมขวาน ส่วนพื้นที่ด้านในนะฮะที่อยู่หลังเขาอย่างโคราชและชัยภูมิเนี่ยนะฮะฝนก็จะน้อยหรืออาจจะไม่ตกเลยเหตุเพราะว่าด้วยกระแสลม เห็นไหมครับลูกศรสีแดงๆกระแสลมมรสุมมันพัดฮุกลงมา พื้นที่ภาคกลางนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกวันนี้แบบจำลองให้ฝนค่อนข้างน้อยนะครับเหตุผลส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะแนวการพัดที่ผมพูดเมื่อกี้ของลมมรสุม กระแสลมมรสุมในวันนี้ก็มีทิศทางที่กดคว่ำลงกว่าเดิมนะครับพี่น้องแต่โดยส่วนตัวผมเห็นว่าลมมรสุมยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ แรงอยู่และก็ที่สำคัญคือวันนี้ไม่มีลมบนนะฮะที่เป็นลมจมแห้งนะครับ นะจากหย่อมความกดอากาศสูงมาคอยกดทับเหมือนในบางช่วงนะฮะดังนั้นผมจึงเชื่อว่าพื้นที่ใกล้ชายฝั่งด้านตะวันตก อ่าแล้วก็แนวหน้าเขาก็ยังคงจะมีฝนเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็อย่างพื้นที่ภาคกลางตอนล่างเนี้ยคือราชบุรีเงี้ยฝนก็อาจจะตกได้สมุทรสงครามสมุทรสาครรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็อาจจะมีฝนประปรายได้ครับ พื้นที่ภาคใต้นะครับวันนี้ก็มีลิ่มความกดอากาศสูงยังคงแทรกขึ้นมาด้วยกำลังที่วันนี้กำลังค่อนข้างแรงนะครับ หนึ่งพันสิบสอง ขึ้นไปทำให้ฝนน่าจะตกอยู่ในเฉพาะ ในแนวฝั่งรับลมนะครับอย่างอันดามันเป็นหลักซึ่งฝนก็น้อยนะฮะซึ่งลมมรสุมก็พัดปะทะโดยตรงอยู่แล้วใช่ไหมครับอันดามัน แต่วันนี้ภาคใต้ฝนน่าจะน้อยนะครับ โดยผลการคาดการณ์ปริมาณฝนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าแต่ละภาคก็มีดังนี้นะครับพี่น้อง เห็นไหมครับภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่านและอุตรดิตถ์ ภาคอีสานก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี พื้นที่ภาคกลางนะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครนะครับ ภาคตะวันออกนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และจังหวัดตราด สำหรับภาคใต้นะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ก็ตกได้นิดหน่อยนะฮะชายฝั่งเพชรบุรี แล้วก็มีระนองพังงากระบี่สุราษฎร์ธานีและตรังนะครับสำหรับเพื่อนบ้านนะครับในสปป.ลาวนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับตกได้บริเวณแขวงบ่อแก้วหลวงน้ำทาพงสาลีหลวงพระบางหัวพันเชียงขวาง ไซยบุรีเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซคำม่วนสวรรณเขตสารวันเซกองจำปาสักและอัตตปือ แล้วก็ถัดไปเราก็ไปดูแนวโน้มของฝนที่จะเกิดขึ้นนะในรอบสัปดาห์ก็คือ สี่ถึง เก้า กรกฎาคมกันครับพี่น้อง ภาคเหนือนะครับช่วงวันที่ สี่ถึงห้า กรกฎาคมฝนก็จะยังคงอยู่ดีนะ ดีอยู่นะครับโดยเฉพาะทางตอนบนและด้านตะวันตกจากนั้นก็จะเริ่มลดลงในวันที่หกนะฮะแล้วก็ลดลงชัดเจนในวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมครับ พื้นที่ภาคเหนือนะฮะก็พื้นที่ภาคอีสานนะครับก็เช่นเดียวกับภาคเหนือครับช่วง สี่ถึงห้า กรกฎาคมนะครับฝนก็ยังดีหลังจากนั้นก็จะค่อยๆลดลงแล้วก็ลดลงอย่างชัดเจนในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคม ภาคกลางนะครับในช่วงวันที่ สี่ถึงหก กรกฎาคมก็จะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางในบางพื้นที่จากนั้นในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมฝนก็จะลดลงอีกนะฮะอาจจะมีฝนเพียงโปรยปลายเท่านั้นนะฮะ ภาคตะวันออกก็จะเป็นภาคที่มีฝนค่อนข้างดีนะฮะโดยเฉพาะช่วงวันที่ สี่ถึงหก ก็จะมีฝนปานกลางที่มี ปริมาณสะสมสูงหลายพื้นที่นะฮะจากนั้นก็ค่อยๆลดลงในวันที่ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมครับ ภาคใต้นะฮะยังคงเป็นพื้นที่ที่มีฝนต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะ ฝั่งอันดามันนะครับฝั่งอันดามันก็คือมีปริมาณฝนตกก็เล็กน้อยถึงปานกลางขึ้นไปนะฮะได้เกือบตลอดช่วง สี่ถึงเก้า กรกฎาคม แต่ต้องย้ำนะครับภาคใต้ก็ยังคงมีความไม่แน่นอนสูงจากอิทธิพลของริมความกดอากาศสูงที่อาจแทรกเข้ามาได้ทุกเมื่อนะครับโดยฝั่งตะวันออกของพื้นที่ภาคใต้ก็ ฝนก็จะมีเป็นบางช่วงบางแห่งครับ แล้วก็เราปิดท้ายกันด้วยสถานการณ์คลื่นลมในทะเลนะครับในรอบเจ็ดวันข้างหน้านี้ครับอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรตลอดช่วงนะครับส่วนตอนล่างคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรสำหรับทะเลอันดามันวันที่ สามถึงสี่ กรกฎาคมนะครับตอนบนนะครับคลื่นยังสูงอยู่ราวๆ สองถึงสาม เมตรหลังจากนั้นก็จะลดลง เหลือราวๆไม่เกินสองเมตรนะครับโดย ไปตลอดช่วงจนถึงวันที่เก้ากรกฎาคมเลยส่วนอันดามันตอนล่างคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรสวัสดีครับ